แอคจังไว้สัตใครเป็นแบกมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตวหน้าหมดแม็กจังไว้สัต์ทาไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ บอกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเบาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อนกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรี้ยวบางคนลาไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคียวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งย่างเขียวเด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้เวลาับและไม่ค่อยรู้เวลาไม่รู้กี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมจรรยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวาลำโพงมันสั่นทั้ แอกอย่าไปถามถึงที่มาอยาสโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดาเฮ้ยมึงแอคจังไว้สัตว์ใครเป็นแบกมึงไว้สัตวทำเป็นแอคจังไว้สัตวหน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ ในแชทจังไวสักว่าทำไมพี่แรปจังไวสักมองคนไม่ง่ายมันไม่ชัเหมือนกันเลยสิคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดวิดเฮียพอปบะมาณอยาให้มันกันลิมิตแล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลิขิตแอบกันน้อยๆอย่าไปแอบกันให้มากแอบกันค่อยๆไม่ต้องแอบกันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทํามันให้ยากดันที่พอบกันมาหล่อเสือกไปทํากันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายยังกลับไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพนันเข้ามาสูงเข้ามาต่ําเงินก็เหมืืือออนนเเเลดดั้้มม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 าาาาาา่่่่่ขพวกกกูไไแตตตงปีรย ให้มึงเลือกเข้ามาอย่างถ้าไม่นับเป็นพี่น้องไม่ต้องเสือกเข้ามาสัตภาคหนุ่มมีแต่ชาวไอสัตว์มึงมีสิทธิ์แค่ชาวไอสัตว์ไม่สนิทจะเราไอสัตมันแคสายติดในลำงเท้าไอสัตว์พวกมึงว่าแต่เขาไอสัตว์ w h a t you talking about ไอสัตว์พวกมึงมีกี่เมาไอสัตว์พวกกูเรียลนอดไปเย็นสาวไอสัตเฮ้มึงแอ็คจังไวสัตว์ใครเป็นแบกมึงไวสัตว์ถ้าเป็นแอ็คจังไวสัตว์หน้าหมดแม็กจังไวสัตว์ทำไม